ครับ
เอา
ศิษย์เอกสวัสดี
สวัสดีครับ
แหมเป็นยังไง
ครับ
เห็นว่าได้ข่าวว่าไปเข้าไปหาปู่คำแสน
สวัสดีครับ
ก็ก็เข้าไปหาอยู่บ่อยครับผม ทุกงวด
อืม อืม
ผมจะเข้าไป แต่แกบอกมาแต้มเดียวทุกงวด
แต้มเดียวทุกงวด
โอ้
ครับ เหมือนที่งวด
ปู่คำแสน
เหมือนที่งวด ไอ้
ฉายาเลขใบพลูฉายาเลขใบ
แปดแปดหกห้าน่ะ
อืม
แปดหกห้าเนาะ
พลูนะครับปู่
ครับ
เออแกบอกว่ายิงหัวคน
คำแสนครับ อืม
อืม
เออยิงหัวคนมันปืนก็แปดหัวก็ห้าหัวก็หก
ครับ
ถูกสามตัวเลยนะ
อืม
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 เออเหมือนงวดเมื่อกี้ห้าห้าหก
ครับ
แกก็ให้หกถูกนะเออ
อืม
อ่า
เออแต่เมื่อวานก็ได้ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยืนยันเนาะเดี๋ยวว่า
ครับ
ครับครับ
ผมคุยว่าไม่
ปู่คำ
อ่า
เชื่อหรอก
แสนนี่ชอบเขียนเลขใส่ใบพลูนั่นบ่
เออแต่ก็อ้าวนี่นี่คือคลิปที่
อืม นี่ โอ้
อ
ผมครับ
ื ม
ใส่
เดี๋ยวให้ฟัง
อ่ะ
ใกล้ๆเนี่ย
นี่ผู้ช่วยเข้าไปหาปู่
เสียงหน่อย
ไปเอาเสียง
คำแสนนะครับ
อันนี้ปู่ฝันว่า
อ่ะ
อืม
ไอเอาเบ็ดนะไปตกปลาเบ็ดกระตุ้นนะ
อืมอ่ะฟัง
ครับ
ไกลนะ
ฟังฟัง
ครับ
เออเอาเบ็ดไปตกปลา
อืม
ตอนนั้นมันมันปลามันก็แปด
อืม
อืม
ครับ
เบ็ดก็เจ็ดแปดเจ็ดอืมเจ็ดแปด
ครับ
อืมลองซื้อดูอืม
อืม
อืม
สรุปที่แปดเจ็ด
สองตัวซื้ออะไรเนาะปู่
ฮะ
สองตัว
ลองดูแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเจ็ดแปดปู่คำ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดครับก็
ปู่
แสน
ปู่ให้แค่ปู่ให้แค่
ปู่คำแสน
อ๋อ
แปดเจ็ดเจ็ดแปดแค่นั้นแหละที่ฟังคลิป
ครับให้แค่สองตัว
อืม
ครับ
ครับผม
เอา
แต่แกก็เขียนในในบาทน้ำมนต์
ในบาทน้ำมนต์มีเขียน
อืม
ครับบาทน้ำมนต์ครับบาทน้ำมนต์แกแกเขียนไว้แปดสี่เจ็ด
ไว้ด้วย แปดสี่เจ็ดอ๋อ คือถ้าสามตัวก็คือแปดสี่เจ็ด
ครับ ครับสามตัว
แปดสี่เจ็ด
แต่ถ้าสองตัวก็เจ็ดแปด
ครับ
อืม
แปดเจ็ด
ครับ
อ่าดูขอดูบาทหน่อย
อันนี้ของเลขของครูบาอาจารย์
ของแท้โดยตรงนิ่งๆ
อืม
ของแท้โดยตรงครับผม
ก่อนครับนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย
อ่านิ่งๆหน่อย นิ่งๆหน่อยว่างั้นเอา
นิ่งๆนิ่งๆอ่านี่
นิ่งๆให้
เรียกเขียนใส่บาท
ครับ เขียนใส่บาตรน้ำมนต์
แปดสี่เจ็ด
ครับแปดสี่เจ็ด
อ๋อ
อ่า
นี่ของปู่คำแสนเนาะที่ผมไปเมื่อวานเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์ของผม
ของปู่ครับ
อืม
ครับ
ก็จะไปหาท่านตลอด
ครับผม
ครับ
อืม
ไป
ครับ
กราบไหว้ท่านอยู่ครับผม
ครับแล้วก็เลขเลขสามตัวให้แปดสี่เจ็ดเลขสองตัวเราผู้ช่วยยืนยันอีกทีหนึ่ง
ครับ แปดเจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดเจ็ดแปด
อ่า
ครับแกให้แกให้ซื้อ
เอ้ามันก็ตัดตัวข้างหน้าตัวนี่
ครับผมแกกลับ
ก็นั่นแหละ
ตัดอยู่ตัวหน้า
อืม
แกฝันว่าหลานแกตาย
อ๋อ ครับ
อืม
หลานแกตายเลยหลานมาบอก
อืม
อืม
ครับนี่ไอ้สี่เจ็ดนี่
อืม
อืม
ครับสี่เจ็ดแล้วมันตายวันที่แปด
ครับ อืม
อืม
แกก็เลยใส่แปดสี่เจ็ด
อืมฮึ
อืม
ครับผมหลานที่บุรีรัมย์เสีย
ครับ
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 อืม
ก็เนาะเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางอ่ะเลขปู่คำแสนเนาะ
ครับผม ครับเลขปู่คำแสน
งวดนี้งวดประจำวันที่เท่าไหร่ช่วยบอกเขาหน่อย
งวดวันที่สิบหกกย
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับกันยานี้ก็ไม่กี่วันก็ติดตามกันเนาะครับนี่ของปู่คำแสนนะครับของครูบาอาจารย์เนาะใครก็รู้จักกันอยู่เนาะ
อืม ครับ
ครับก็ลองติดตาม
ฉายาปู่คำแสนเขียนเลขใส่ใบพลู
ครับเลขใบพลูครับผม
อ่ะขอบเทื่อนี้เขียนใส่บาท
อย่างนี้เขียนใส่บาทครับผม <laughs> ครับครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับให้โชคดีทุกคนครับผมให้โชคดีทุกคน
ครับนะอ่ะขอบคุณหลายผู้ช่วยขอบคุณครับขอบคุณครับ มันมัน ปังๆครับ
ครับ